สวัสดีครับ Weekend เจอนี่ ในวันนี้นะครับเราพาคุณมาอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับเพื่อที่จะแน่นอนนะครับเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนมาฝากคุณกันนะครับคุณจะได้ทราบในรายละเอียดแล้วก็จะได้รู้ว่าความยั่งยืนนั้นเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆไม่ได้เป็นเรื่องที่ห่างไกลแต่อย่างใดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวออกมาอยู่บ่อยๆนะครับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คนไปเคารพบูชาและสักการะไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเรื่องของศาสนาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยที่อยู่คู่กันมานะครับตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ที่บอกว่าหลายๆคนเนี่ยไปกราบไหว้เคารพสักการะไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นนะครับมีผู้คนไปเป็นจำนวนมากนะครับนอกจากที่จะไปเคารพสักการะจุดธูปไหว้แล้วนะครับก็ยังบางคนนะครับก็ได้มีการบนบานศาลกล่าวนะครับแล้วก็ได้กลับมาเพื่อที่จะแก้บนโดยการจุดประทัดอีกต่างหากด้วยนะครับการจุดประทัดแก้บนนี้นี่แหละนะครับก็เลยทำให้ Facebook อย่างเป็นทางการนะครับของศูนย์อนุรักษ์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ออกมามีการระบุเปิดเผยเอาไว้นะครับล่าสุดเลยว่าวัดเจดีย์นะครับเขากำลังมีการจัดระบบการลดมลพิษและเขม่าวควันจากการจุดประทัดแก้บนนะครับโดยจะมีการจัดสร้างสถานที่จุดประทัดเพื่อลดมลพิษให้กับชุมชนวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ความเชื่อก็อยู่คู่กันไปนะครับกับศาสนาพุทธของเราแล้วก็รวมไปถึงเป็นประเพณีวัฒนธรรมนะครับที่สืบทอดกันมานะครับก็มีประเพณีการจุดประทัดแต่ยังไงก็ตามทางวัดเองเนี่ยเขาก็เห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยก็เลยมีการจัดที่ทางนะครับให้มีการจุดประทัดอย่างเป็นที่เป็นทางแล้วก็ลดมลพิษทั้งมลพิษทางด้านเสียงกับมลพิษในเรื่องของเขม่าวควันอีกต่างหากด้วยพูดถึงเรื่องราวของพลาสติกเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วแล้วเราก็ทิ้งไปนะครับขยะพลาสติกชิ้นหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะมีอายุอยู่ได้ถึงสี่ร้อยปีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เลยทำให้แบรนด์ไทยที่มีชื่อว่าโบเปนะครับที่เขามองเห็นว่าขยะพลาสติกเนี่ยสามารถที่จะมีคุณค่านำมาใช้ต่อได้อีกหลากหลายรูปแบบนะครับโดยการนำเอาวัสดุจากพลาสติกเนี่ยมาหลอมละลายแล้วก็สร้างสรรค์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเช่นจานรองแก้วกระถางกระเป๋าเฟอร์นิเจอร์เหรียญรางวัลที่มีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับในเรื่องของการใช้วัสดุจากพลาสติกมารีไซเคิลนั่นเองนะครับขั้นตอนก็คือก็หลังจากที่เรามีการแยกขยะพลาสติกนะครับออกเป็นขยะพลาสติกเจ็ดประเภทแยกสีแล้วก็บดให้ละเอียดจากนั้นก็ไปทำความสะอาดต่อนะครับแล้วก็เข้าเครื่องล้างตากแห้งหลอมละลายแล้วก็หลอมลงบนแม่พิมพ์นะครับซึ่งก็จะทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นการรีไซเคิลจากพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้วนะครับซึ่งทางโบเปเองเนี่ยเขาได้พิสูจน์นะครับให้เห็นแล้วว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีคุณภาพมากๆ เพราะว่าสามารถส่งออกไปจำหน่ายนะครับได้หลากหลายประเทศเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฮอลแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมัน ญี่ปุ่น สิงคโปร์หรือแม้แต่ในประเทศไทยเองเนี่ยก็ถือว่ามีแฟนคลับที่นิยมในแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้นะครับไม่แพ้ต่างประเทศเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าแล้วก็ชุบชีวิตให้กับขยะพลาสติกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับพูดถึงการเกษตรแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะนึกไปว่าการเกษตรนี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยรักโลกอีกทางหนึ่งเพราะว่ามีการปลูกต้นไม้ซึ่งต้นไม้หรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรก็สามารถที่จะดูดซับ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับที่ต่างประเทศนะครับมีการคิดนวัตกรรมที่มันล้ำเข้าไปอีกนะครับเพื่อที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้เนี่ยให้อยู่กับเรานานยิ่งขึ้นนะครับเป็นผลงานโรงนาโปร่งแสงนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่คิดออกมาเป็นนวัตกรรมนะครับจากสตูดิโอที่ออกแบบที่มีชื่อว่า La Shade Architecture นะครับจากเมืองมอนทรีออลในรัฐควิเบกประเทศแคนาดานั่นเองนะครับวิธีการก็คือว่าเขาเอาผนังแบบโพลีคาร์บอเนตแบบโปร่งแสงนะครับมาใช้แทนผนังที่สูงทึบแบบธรรมดาที่เอามาสร้างเป็นโรงนานะครับแล้วก็เป็นโรงนานอกจากเป็นโรงนาแล้วเนี่ยเขายังเป็นโรงที่ผลิตชีสออร์แกนิกอีกต่างหากด้วยการใช้ แผ่นโพลีคาร์บอเนตแบบโปร่งแสงมานอกจากที่จะทำให้โรงนาเนี่ยหรือโรงผลิตชีสเนี่ยสว่างขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ยทางสตูดิโอก็ยังได้กล่าวว่าการที่พวกเขาได้ออกแบบมานี้ก็เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสัตว์ที่อยู่อาศัยอยู่ข้างในและเกษตรกรที่ทำงานอยู่ด้านในด้วยและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการใช้วัสดุที่อยู่ในฟาร์มเพื่อทำให้โรงนากลมกลืนกับทิวทัศน์รอบข้างนะครับก็หาได้ไม่ใกล้ไม่ไกลก็คือมาจากในโรงนานั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงที่ใช้ไม้สนมาต่อโครงสร้างอาคารแล้วก็ไม้แฮมล็อกนะครับมาต่อเป็นผนังและหลังจากนั้นแล้วก็ค่อยใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตมาประกบนะครับซึ่งด้านหนึ่งก็โปร่งใสอีกด้านหนึ่งก็เป็นโปร่งแสงนะครับก็สามารถที่จะกันได้ทั้งแสงได้แล้วก็สามารถมองเห็นด้านนอกและด้านในในการทำงานได้แบบลางๆอีกต่างหากด้วยซึ่งแรงบันดาลใจในการทำในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าเกิดจากแนวคิดที่แสงธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตและเป็นประโยชน์ต่อสุขลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโรงนาไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือเป็นพืชต่างๆนะครับอีกประโยชน์หนึ่งก็คือเขาบอกว่าโรงนาโปร่งแสงนี้นะครับจะทำให้ตัวอาคารเนี่ยมีน้ำหนักเบาแล้วก็จะทำให้ลมธรรมชาติเข้ามาไหลเวียนได้มากขึ้นและในหน้าหนาวนะครับแน่นอนนะครับว่าอุณหภูมิความร้อนของคนที่อยู่ในโรงนากับตัวของสัตว์เองเนี่ยก็จะออกมาก็เลยจะทำให้โรงนานั้นอุ่นขึ้นอีกต่างหากด้วยนะครับก็สามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำงานให้กับเกษตรกรแล้วก็สัตว์รวมไปถึงผลผลิตที่จะเป็นมาจากพืชต่างๆที่อยู่ในโรงนานั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นอีกต่างหากด้วยครับปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าใน ระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะครับจะมีใครจัดกิจกรรมในเรื่องของความยั่งยืนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับมีกิจกรรมหนึ่งตรงเป๊ะเลยนะครับกับเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการผนึกกำลังในการจัดงานนะครับขององค์กรต้นแบบความยั่งยืนของประเทศไทยกับงานที่มีชื่อว่า Thailand Sustainability Expo สองพันยี่สิบ ภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกนะครับหรือคอนเซปต์เป็นภาษาอังกฤษว่า Sufficiency for Sustainability นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับขององค์กรต้นแบบด้านความยั่งยืนของประเทศไทยที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับก็อาทิเช่นบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปมหาชนบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนและก็รวมไปถึงเครือข่าย Thailand Supply Chain Network หรือ ที เอส ซี เอ็น นะครับหรือเครือข่ายธุรกิจห่วงโซ่อุปทานแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆองค์กรนะครับมาร่วมมือกันเพื่อที่จะทำให้คนไทยเรานะครับตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ยังเปิดโอกาสนะครับให้กับเครือข่ายทางสังคมการมีส่วนร่วมสู่การไปนำไปปฏิบัติให้ใช้ได้ผลเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงในเรื่องของความยั่งยืนอีกต่างหากด้วยนะครับและงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ตุลาคมนี้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าสามย่านมิตรทาวน์ชั้น จี ชั้น สาม และชั้น ห้า สาม ชั้นด้วยกันนะครับใครที่ว่างแล้วก็สนใจอยากจะไปชมงานนี้นะครับเขาบอกว่ามีทั้งสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนมีทั้งเรื่องของตลาดแรงงานในเรื่องของความยั่งยืนใครอยากที่จะทำงานในด้านนี้ก็ลองแวะเวียนไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมาฝากคุณกันนะครับก็คือจากวัดจากแดงนะครับเขามีการระดมทุนในการจัดซื้อเครื่องกำจัดขยะอาหารให้เป็นปุ๋ยนะครับโดยใช้ชื่อโครงการว่าเปลี่ยนขยะเปียกเป็นปุ๋ยลดขยะสร้างประโยชน์เพื่อชุมชนวัดจากแดงนั่นเองนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นการจัดการขยะแล้วก็รวมไปถึงการดูแลบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของชุมชนโดยทางวัดจากแดงจะมีการตั้งจุดรับขยะที่มาจากทั้งภายในชุมชนเองแล้วก็ภายนอกชุมชนเองแล้วก็นำขยะเนี่ยมาบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ แต่เนื่องจากว่ามีปริมาณขยะที่เข้ามาในแต่ละวันนั้นมีจำนวนมากๆเลยทีเดียวทั้งขยะเปียกและก็ขยะแห้งนะครับก็เลยทำให้มีขยะที่ตกค้างอยู่ในชุมชนเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับทางวัดจากแดงนี้ก็เลยมีการจัดโครงการระดมทุนเพื่อซื้อเครื่องกำจัดเศษขยะจากอาหารนะครับให้เป็นปุ๋ยให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการย่อยสลายขยะเศษอาหารโดยสามารถที่จะลดปริมาณขยะเศษอาหารได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวใครที่สนใจก็ สามารถที่จะร่วมสมทบทุนบริจาคกันได้นะครับโดยสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอขณะนี้นั่นเองนะครับสามารถที่จะ บริจาคได้ทันทีเลยนะครับและนั่นก็คือ ข่าวคราว แล้วก็ปฏิทินข่าวที่เรานำมาฝากคุณกันนะครับ ในเรื่องของความยั่งยืนเห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของคุณภาพชีวิตของคน แล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่ของมนุษย์เรานั่นเองนะครับ และวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม และอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นี่ก็สามารถที่จะนำมาบอกเราได้ เราจะได้เป็นอีกหนึ่งในกระบอกเสียงในการขยายต่อ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่น่าสนใจหรือปฏิทินข่าวที่คุณกำลังจะจัดในเร็ววันนี้เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนั่นเอง วันนี้ลาคุณไปก่อนครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ